สวัสดีครับ ผมสมชายท่าใหญ่นะครับ ประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของตำบลพระเพลิงนะครับ ที่อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ ประวัติความเป็นมาของการตั้งศูนย์นะครับ เริ่มแรกเลย เราได้จัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ในปี 53 ซึ่งมีการระบาดของเพลี้ยแป้ง และต่อมานะครับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ย ก็ให้จัดตั้งเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เพราะว่าที่นี่ นะครับมีพืชหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีต้นทุนเรื่องปุ๋ยสูงนะครับ เราก็ได้รับอุปกรณ์ สิ่งต่างๆนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยทำให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนแล้วก็มีความเชื่อมั่นในศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน จนเราจัดตั้งเป็นสหกรณ์กลุ่มยางขึ้นอีกนะครับ เริ่มแรกเลยในส่วนการบริหารจัดการ นะครับ ก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการ เดิมทีเนี่ย ศูนย์จัดการดินปุ๋ยเราเนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ 30 ราย แต่ปัจจุบันเนี่ย นะครับเรามี อยู่ประมาณ 120 รายนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าการใช้ปุ๋ย เมื่อลดต้นทุนได้แล้วผลผลิตได้ดีแล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรก็เอาดินมาตรวจนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์ ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ปรับสภาพตามแต่ละพืชไม่ว่าจะเป็นยางพารามันสำปะหลัง พืชสวนก็จะมี ลำไยมีมะม่วง ส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการให้บริการกับสมาชิก สมาชิกจะต้องรู้ก่อนว่า NPK คืออะไรนะครับ ถ้าเกษตรกรรู้แล้วเนี่ยในการปรับใช้ปุ๋ยเนี่ย ก็จะสามารถ ลดต้นทุนได้สูง แล้วก็ใช้เหมาะสมตามพืชได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับศูนย์ที่นี่นะครับเป็นศูนย์มีชีวิตนะครับ เราเปิดให้บริการทุกวันถ้าใครจะเอาดินมาให้เราตรวจเนี่ยเราเปิดบริการทุกวันนะครับ ตรงนี้เราให้บริการฟรีนะครับ แล้วเรามีแม่ปุ๋ย นะครับ ซึ่งใช้แม่ปุ๋ยกับเราเนี่ยเราก็มีการผสมปุ๋ยบริการให้กับสมาชิก มีการให้ยืม นะครับ มีการติดได้นะพูดง่ายๆแต่ขายยางแล้วก็เอาเงินมาให้กันอย่างเงี้ยเราก็มีการบริหารตรงนี้นะครับ ส่วนด้านผลกำไรเนี่ยเราถ้าได้กำไรมาปีนี้เราก็จะจัดสรรให้กับคณะกรรมการที่ดูแลตรงนี้เราจะมีการจัดสรรให้รู้สึกว่า 5% นะครับส่วนเรื่องสาธารณประโยชน์เนี่ยยกตัวอย่างอย่าง คณะกรรมการท่านหนึ่งเนี่ยอุบัติเหตุเนาะเกี่ยวกับตาเนาะเราก็จัดสรรเงินตรงนี้ ให้ไปรักษา แล้วก็ผู้ที่ป่วยติดเตียงอะไรเนี่ยเราก็จะใช้เงินตรงนี้ส่วนหนึ่งช่วย กับผู้ป่วยตรงนี้ แล้วก็งานสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านเนี่ยเราก็เอาเงินตรงนี้ไปสนับสนุนบ้างนะครับ ทุนหมุนเวียนเนี่ยนะครับเรามีอยู่ 80,000 กว่าบาทนะครับในการที่บริหาร ในการใช้ปุ๋ยตรงนี้นะครับบางครั้งเนี่ยเกษตรกรบางคนเขามีเงิน นะครับเขาก็ มาถามสูตรเราก็จดสูตรให้แล้วก็มาผสมที่นี่ ซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเอาเองหรือจะใช้กับเรา นะครับคนเขามีเงินสดเราก็เอาเงินสดมาผสม กับไปซื้อปุ๋ยอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไปซื้อถึงเกือบ 200,000 เงี้ยเราก็ไปซื้อลงมาทีว่าเขาเอาเงินมาให้ก่อนให้เราไปจัดซื้อเยอะๆแล้วมันก็ถูกลงแล้วก็มาผสมให้เขาส่วนเกษตรกรที่ไม่มีทุนก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้ตรงนี้ หมุนเวียนกันไปนะครับหมุนเวียนกันไปจนครบ เราใช้ในการเขาเรียกว่าสลับกันเอาทุนมาบ้างคุณเอาเงินมาฝากเราซื้อแม่ปุ๋ยเราผสมให้ นะครับในการบริหารจัดการเนี่ยเรามีการ จะค่าจ้างเนาะค่าจ้าง ในการที่กรรมการดูแลเนี่ยเรามีการถือหุ้น นะครับแล้วก็มีเงินอยู่ในบัญชีต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็บริหารตามที่ส่วนราชการแนะนำ นะครับ ในการดำเนินกิจกรรมนะครับของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเนี่ยนะครับเรามีคณะกรรมการ แล้วเรามีการแบ่งทีมนะครับ คณะกรรมการส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นทีม เก็บตัวอย่างดินนะครับหรือสอนการเก็บตัวอย่างดินหรือว่าไปกับสมาชิกเลยไปเก็บตัวอย่างดินสมาชิกที่ยังไม่มีความรู้มากส่วนที่2การตรวจวิเคราะห์ดินเนี่ยก็จะมีทีมงาน นะครับในการช่วยกันบดดินเสร็จแล้วก็มาตรวจวิเคราะห์ดินการประมวลผลมีผมแล้วก็มีคณะกรรมการอีก2คนนะครับแล้วก็แนะนำในการใช้นะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนได้นะครับ ครับสำหรับศูนย์จัดการดินปุ๋ยของเราเนี่ยนะครับเราก็มีแปลงเรียนรู้ให้ดูนะครับ ในการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ก่อนเนี่ยเขาจะใช้กระถางกระเบื้องเล็กๆปัจจุบันเนี่ย กระถางพวกนั้นต้องเปลี่ยนหมดแล้วต้องใช้กระถางลิตรหนึ่งลิตรครึ่งผลผลิตมันเพิ่มมากขึ้นมันเห็นผลขึ้นมันทำให้ใจของเกษตรกรเนี่ยมาที่ศูนย์ก็ผู้ใช้บริการอีก เยอะครับเรารับหมดนะครับในเขตของจังหวัดสระแก้วเราก็รับตรวจให้หมดนะครับบางทีอำเภอวัฒนานครนี่ก็มาอำเภออรัญประเทศก็มาเกษตรกร มีความมั่นใจ 1 ผลผลิตเขาได้สูง 2 ลดต้นทุน 3 ไม่ยุ่งยากทำให้เกษตรกรเนี่ยเชื่อใจ ในการบริการของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนครับ